ตัวซีรีส์ Show Me Love พร้อมที่จะรู้จักมีนาแล้วก็เชอรีนไหม พร้อมไหม
พร้อมเลย
จะต้องฟินแน่นอน เพราะว่าเมื่อกี้ เป็นไร
ก็ฟินไง ยิ้มอะไรอะหลังกล้อง
สวัสดีครับ มีนาและเชอรีน คู่พระคู่นางของเรา
สวัสดีค่ะ
อ่ะ ขอเชิญทั้งสี่ท่านเดี๋ยวเรามานั่งพูดคุยบรรยากาศสบายๆครับ เอาทุกคนครับ
ก็ฝากสวัสดีทางบ้านด้วยนะคะ
ครับผมเชอรีนล่ะครับ
สวัสดีค่ะเชอรีนค่ะ ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกนะคะ ก็จริงๆ ตื่นเต้นตลอดค่ะ เวลาได้มีโอกาสทำอะไรใหม่ ๆ ก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ทีมเราเยอะๆนะคะ
อินค่ะเริ่มอินแล้ว
เริ่มอินแล้ว
นี่พูดตรงๆว่ายังไม่ดู teaser นะคะจะรอดูพร้อมทุกคน
ครับผม
ก็ตื่นเต้นค่ะ
นะแล้วก็พยายามที่จะจูน character ให้เข้ากัน แต่บางทีเวลามันหายไปนานๆก็ต้องเรียกมาปรับคุยกันว่าเอ้ยเหมือน character มันหายไปนะ
รีส์ที่เป็นกระบอกเสียงในความเท่าเทียมด้วยอะค่ะแล้วก็หวังว่าเอ่อ
เซนที่เหลือ
เอาที่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลืออ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราให้น้องๆแต่ละคนรวมถึงนะครับ ทุกท่านได้แนะนำตัวกัน
หรือเปล่า
อ่าอาจจะเป็นแม่ชีก็ได้นะครับ ในซีรีส์
พี่แชมป์ก็มีมีโอกาสได้ร่วมแสดงกับทางเพื่อนๆนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณพี่ณวัฒน์ด้วยที่ให้โอกาสนี้ก็อยากให้ทุกคนติดตามจริงๆเพราะว่าจากที่เราไปถึงแม้ว่าเราไม่ได้เป็นตัวหลักนะพี่แชมป์คือมันดีมันสนุกมากจริงๆ แล้วอยากให้ทุกคนติดตาม เชื่อว่าทุกคนจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ครับผม
ในเรื่องก็เล่นเป็นไฮดี้นะคะ ไม่ใช่พี่ตอน
อ่า
ไฮดี้ก็รับบทไฮดี้เลยไฮยีน่าหรอ พูดดังๆ เสียงพี่ณวัฒน์ได้ยินน่ะโอ้ก็อยากให้ทุกคนฝากติดตามนะคะไฮดี้ก็ชอบงานแสดงมากๆจริงๆ ขอบคุณพี่ณวัฒน์ที่ให้โอกาสค่ะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบผลงานเรื่องนี้นะคะ เพราะพวกเราทุกคนเนี่ยตั้งใจมากจริง ๆ รับรองว่าทุกคนจะได้ความสุขจากเรื่องนี้แน่นอนค่ะ
ครับ
ชีวิตไม่เคยมีแฟน หรือเปล่า ลาเล่นไม่เคย ขอโทษนะคะ วันนี้ไม่ค่อยสบาย ออนเพรียในซึมามูดีหนูดีนะคะ รับบทเป็นลลินค่ะ character ก็จะเป็นอย่างเงี้ยละค่ะ
เป็นยังไงครับ
เป็นบ้าๆอย่างเงี้ยละ
ค่ะอาทิตาพยักษ์นะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิม วันนี้ได้เล่นซีรีส์แล้วนะคะ รับบทเป็นเดียนาค่ะ เดียนาเนี่ยก็จะเป็นดาราสาวนะคะ แต่ว่าในละครเอ่อในซีรีส์เนี่ยจะเป็นยังไงก็อยากจะให้ทุกคนติดตามชมนะคะสำหรับ character นี้ก็ อาจจะไม่ต่างจากตัวเองเท่าไหร่ แต่ที่ต่างนิดนึงก็คือมีสติมากขึ้น แล้วก็ดูเป็นคนจริงจังกับชีวิตมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเป็นดาราสาวท่านหนึ่ง ก็ฝากทุกคนนะคะ ติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งหมดด้วยนะคะเพราะ
สุภัทราเกลี้ยงพร้อมนะคะ รับบทเป็นน้ำตาลค่ะ ก็ ฝาก ฝากน้ำตาลในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ ฝากน้ำตาลก้อนเล็กๆก้อนน้อยๆหวานๆคนนี้ด้วยนะคะ
ดีนะครับ รับบทเป็นคีนครับเอ่อเป็นหนุ่มนักธุรกิจแล้วก็เป็นแฟนเก่าเชอรีนครับ ก็ ในเรื่องก็ ฝากเอ่อแฟนคลับน้องชาลอตนะครับ อย่าคอมเมนต์ด่าผมเยอะนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ อ้าว ดาราสาวโก
ริยาสุภเลิกษ์นะคะ ก็ขอบคุณพี่ณวัฒน์ที่ให้โอกาสหนูนะคะ ที่เลือกหนูเล่นเป็นออแกรนออแกน มิสแกรนก็ต้องออแกนสิคะถูกไหมคะ แล้วก็อยากให้ทุกๆคนนะคะ ติดตามว่าเป็น character ไหนบทไหน มันต้องไม่ธรรมดาแน่นอนใช่ไหมคะ คุณชีวิน ใช่ไหมคะ ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ
ในเรื่องรับบทเป็นแม่กีกี้ค่ะ เป็นคุณแม่ของเป็นพี่เลี้ยงนะคะซึ่งเป็นพี่เลี้ยงนางงามในกลุ่มก็คือเราจะเข้าฉากกันเนี่ยเยอะมากกับลลิน เชอรีน เดียนา มีนา แล้วก็งงเหมือนกันตอนแรกคิดว่าเอ๊ะเขาแค่จิ้นกัน พอมาเล่น เราก็ดูตอนแรกเราคิดในใจว่าเอ๊ะ หรือว่าเป็นเรื่องจริงเหรอ
ขอ confirm ที่พี่แอนนาพูดนะคะว่าเรื่องจริงนะคะ เพราะว่า บางทีเราไม่ได้เข้าฉากกับเขาแต่เราก็แอบเห็นแบบ behind the scene ต่างๆ ก็แอบก็แอบเก็บมาเบื้องหลังเหมือนกันนะคะ ก็ที่เราเห็นในหน้า TikTok ที่คนตัดต่อ
ครับผม
อะไรยังไงมันก็มีจริง ๆนะคะ
สองคนนี้
อ่ะ
ยิ้มไม่หุบแล้ว
ก่อนอื่นนะคะ
แต่ว่าเราอยากได้เขาเพราะว่าเราอยากได้ความต่าง เราอยากได้สีสันของเขานะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนช่วยสนับสนุน ช่วยไป follow ทุกช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์กของ คนที่มาร่วมแสดง Show Me Love กับเราด้วย ขอเสียงปรบมือให้เขาดัง ๆ อีกครั้งหนึ่งเพราะทุกท่านจะรู้จักเฉพาะส่วนมากแล้วจะคอยสนับสนุนมิสแกรนด์อยู่แล้ว
นับจากนี้ทุกพื้นที่มีแต่แกรน We are Grand the one and only.
พนม หัตถ์ นมั เฮ้ยคุณ ขับรถภาษาบ้านอะไรของคุณเนี่ย ขับรถอย่างเงี้ยใบขับขี่อ่ะซื้อมาเหรอคุณ
รู้จักคนนี้หรอไปติดต่อฉันให้สิ คนนี้แหละจะเป็นมิสแกรนด์คนต่อไป
ทำไมทำหน้างั้นน่ะ
อาบน้ำอยู่น้ำ
If you're ready, let's watch together Show Me Love.
นับจากนี้ทุกพื้นที่มีแต่แกรน We are Grand the one and only.
พนมหัตถ์ นมัสการ หนูจะขอไปอยู่กรุงเทพกับป้าฉัตร
แกคิดเหรอว่าแกไปอยู่กรุงเทพแกจะได้ดี
แม่ก็รู้อะว่าที่หนูจะไปกรุงเทพเพราะว่ามันมีงานมันมีเงินมากกว่าที่นี่
ไหนใครจะขอลายเซ็นพี่เหรอคะ
ไม่ดีกว่า
ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่านางทำแบบนี้ทำไม
เฮ้ย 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 เฮ้ยคุณ ขับรถภาษาบ้านอะไรของคุณเนี่ย ขับรถอย่างเงี้ยใบขับขี่อ่ะซื้อมาเหรอคุณ
รู้จักคนนี้หรอไปติดต่อฉันให้สิ คนนี้แหละจะเป็นมิสแกรนด์คนต่อไป
ทำไมทำหน้างั้นน่ะ
อาบน้ำอยู่น้ำไม่ไหลอ่ะ ขอใช้ห้องน้ำได้ปะ
พี่ที่สนิทเขาอยากชวนมีนาไปประกวดมิสแกรนด์อะ
ไม่เอาอ่ะ
ถ้าหนูเข้ามาเป็นนางงามในสังกัดพี่ หนูจะได้เงินเดือนเดือนละสามหมื่นบาทตลอดการประกวด
ผู้เข้าประกวดหมายเลขหนึ่ง
มีนา มิสแกรนด์สงขลา
ดูจากการเดินแล้วต้องขอบอกเลยค่ะว่าท่วงท่าของเธอนั้นสง่างามมากจริง
แม้ว่าชุดที่พวกเธอเลือกมา มันยังไม่ปัง งานเนี้ย เราต้องได้ซีน
ขอบคุณนะที่ให้ติดรถมาด้วยอ่ะ ฉันขอไลน์เธอไว้ได้ปะ ทักไปแล้วนะ ลองให้ฟังหน่อยดิ เราลองมาคบกันดูไหม
ยังเหมือนเดิมเลยนะ
เชอรีน
รถปะเนี่ย โห
และมิสแกรนด์คนต่อไปปี สองพันยี่สิบสาม คือ
และนี่เลยครับ คือ Official Trailer Show Me Love เป็นยังไงกันบ้าง